ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ดูอีกพิมพ์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์สร้อยสังวาลนะครับ ของหลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้เลี่ยมทองนะครับ เลี่ยมทองมา เดี๋ยวนี้จะแกะให้ดูเลยนะครับ แกะดูตัวจริงระเบิดพลาสติกให้ดูเลยนะครับ อันนี้ดูแบบเลี่ยมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกัน เพื่อให้ได้อรรถรสนะครับ ดูเนื้อจริงๆกันแล้วก็ดูพวกขอบตะไบกันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับพระที่เลี่ยมมาตัวอย่างนะครับ ผมได้มาปุ๊บเพื่อความสบายใจสำหรับคนไม่เป็น หรือผมอย่างเงี้ยนะครับ ผมระเบิดพลาสติกเลย ดูข้างในนะครับ นี่นะครับ เพื่อเพื่อนสมาชิกทุกท่านในการดูพระหลวงพ่อโบ้ยนะครับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พิมพ์สร้อยสังวาลตัวจริงจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือของแท้เลยนะครับ แต่เพื่อความสบายใจอีกทีหนึ่งระเบิดเลยครับระเบิดพลาสติกเดี๋ยวค่อยไปเลี่ยมใหม่ อันนี้เพิ่งเช่ามานะครับ เวลาสะสมไปนานๆจะได้สบายใจครับ เอาไปให้คนอื่นดู เอาไปให้คนอื่นเช็ค จะได้รู้กันว่าแท้หรือเก๊เสียเวลานิดนึงแต่ให้ชัวร์ครับสำหรับทุกๆท่านแล้ว เราจัดให้ครับ นี่นะครับระเบิดกันเห็นเพื่อเพื่อนสมาชิกแล้วเราทำได้ครับเสียเวลานิดนึง เวลาแกะก็ค่อยๆแกะนะครับ จะไปโดนพระมาก เดี๋ยวเสียพระ ไปต่อครับ ไปดีไปหาอุปกรณ์เสริม ทุนแรงนะครับนี่ นี่นะครับ ออกแล้วนี่นะครับ แบบนี้ พระจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ระเบิดกันไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆดู รอยตะไบนะครับ มีไหมนะครับ จะได้เก็บสะสมกัน ยังติดอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ จัดเป็นสร้อยสังวาลที่ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ องค์นี้ นี่นะครับ กับซากปฏิก ที่ระเบิดเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันต่อครับ นี่คือพิมพ์สร้อยสังวาลนะครับ สร้อยสังวาลหลวงพ่อโบ้ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ตามตัวอย่างที่เห็น นี่คือเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับ แกะแล้วไม่มีรอยเลยครับนี่ เรียบร้อย หลังเรียบตึงนะครับ มีความยับย่นในพิมพ์นะครับ ง่ายๆครับ ไปต่อเลย ด้านหน้านะครับนี่ อันนี้จะเป็นหน้าพระนะครับหน้าพระ แขนลำตัวนะครับลำตัวท่านั่งขัดสมาธินะครับ ถือ control น้ำนะครับ ถ้าเป็น ผมสันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์พระกิ่ง นะครับพิมพ์พระกิ่ง แต่มาทำเป็นลักษณะของหลวงพ่อโบยก็จะเป็นพิมพ์สร้อยสังวาล ดูได้จากตรงเส้นสร้อยเนี่ยนะครับตรงคอ คนสุพรรณก็เลยเรียกว่าสร้อยสังวาลพิมพ์สร้อยสังวาล นะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ คอแห้งนิดนึง ตำหนิจุดตายของพิมพ์นี้ก็คือดูตรงนี้นะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับนี่เนื้อเกิน มีทุกองค์นะครับถ้าเป็นแท้ๆถ้าไม่แท้นี่จะไม่มีเลยนะครับ องค์นี้จัดว่าสวยเลยนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายสบายตามีหน้าตาด้วยนะ มีหน้าตา ด้านข้างเป็นริ้วนะครับ เป็นรอยแต่งนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังเรียบตึงอย่างนี้นะครับนี่ สบายใจได้เลยครับ แล้วก็มีรอยยับย่นตรงนี้ให้เห็น เนี่ยนะครับ ยับย่นตรงนี้นะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายสบายตา ด้านข้างไม่หนาจนเกินไปนะครับ ไม่หนาจนเกินไป นี่นะครับ ไม่หนาจนเกินไป มีรอยตะไบนะครับแต่งระบายละเอียด นะครับนี้ ตรงนี้เป็น ช่อหล่อนะครับเป็นทางน้ำเข้าอีกจุดหนึ่ง นี่นะครับ จะมีรอยแต่งตะไบด้วยตรงนี้นะครับเป็นช่อหล่อ สนิมเขียวมีอันนี้เป็นสนิมเขียวที่เกิดจาก อายุจริงนะครับไม่ได้ว่าใช้สารเคมีในการเร่งขึ้นมานะครับนี่ มีรอยแต่งตะไบอย่างนี้เป็นพระแท้ดูง่ายครับพวกนี้ ด้านข้างไม่หนาเตอะจนเกินไปนะครับสังเกตดีๆนะ พระหลวงพ่อโบ้ยจะมีด้านหนึ่งจะใหญ่ อีกด้านหนึ่งจะเล็ก นะครับ คือท่านเทลงมาเนี่ยเทพระเห็นไหมฮะ ด้านนี้ใหญ่ๆแล้วก็ค่อยๆเป็นริมลงมาเล็ก จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็ชัดขึ้นมาอีกนะครับนี่ รอยเปิดรอยเกินของเนื้อนะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ของพิมพ์สร้อยสังวาลนี้นะครับ มีเท่านี้เองครับ การดูพระหลวงพ่อโบ้ย ไม่ยากครับ สีมาตรฐานเลยครับ องค์นี้ เหลืองออกเขียวนะครับนี่ มีหน้าตาชัดเจน สวยเลยสวย อันนี้สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางเข้าช่อลอย นี่นะครับ ง่ายต่อการพิจารณา จบไปอีกหนึ่งพิมพ์ครับ พิมพ์สร้อยสังวาลไม่ยากเลยนะครับวันนี้ อยากให้หาพิมพ์อะไรบอกมาได้เลยครับ นี่ เลี่ยมทองมานะครับ ระเบิดกรอบเพื่อเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เวลาเพื่อนๆมีพระเลี่ยมมา ไปเช่าพระเลี่ยมทองมา อยากเรียนรู้ท่านก็ระเบิดเลยนะครับ แกะเลย นะครับ จะได้เรียนรู้กัน ได้ดูผิว ได้ดูตำหนินะครับ ได้ดูรอยตะไบ นี่ตะไบ ไม่แน่ใจนะ ว่าจะส่องเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ แค่นี้แหละครับ พิมพ์สร้อยสังวาล ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ